กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วค่าย X เซเว่น เกมนะปรับภาษาไทยได้บวกโค้ดแจกนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง top up มีเกมเป็นทะเลเติมไม่ว่ามีเกมใน store ไทยใหญ่มีทุกเกมไม่ว่าจะเป็นรูทึ่งริมเวสเซโลคาบาฟจีฟรีไฟเอาเวอร์ชันวันของไคโซเลเกนเชนแพ็กจากวันล็อกทุกเวอร์ชันนะฝากด้วยสอบเซเว่นไนท์นะตู้บุกของมาแล้วโคตรเทพนะฮะใครเติมกับเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกแน่นอน ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ปรึกษาแอดมินได้เลยจะเติมเกมไหนนะฮะส่วน เว็บไซต์นะของเราไปดูได้ว่ารับเติมเกมไหนบ้างโดยเฉพาะเกมบอลนะเยอะแยะมากมายนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทุกวันทุกอัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ยิ่งเติมยิ่งถูกปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะฮะ นี่ มีภาษาไทยด้วยนะก็จะมีตัวละครแล้วก็จะมีลูกสมุนด้วยนะครับผม นี่นี่ประมาณนี้ artwork ก็ เหมือนแนวฝรั่งเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยปีใหม่แล้วนะฮะใครจะไปเดินทางที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ปลอดภัยทุกคนเลยนะครับผม เอากำลังใจช่วยนะแล้วก็กลับมาเล่นเกมกัน นะเดือนมกราคมเกมเยอะมากเลยผมบอกให้นะ ช่องผมจัดเสิร์ฟแบบเต็มเหนียวเลย เกมเล็กเกมใหญ่เกมกลางๆได้หมดนะนอกกระทรงนอกกระแส ภาพสวยๆมาแน่นอนเนี่ย เพียบ เนี่ยมีอยู่สามตัวละคร ลงแบบ เบิร์ดเบิร์ดนะฮะ นี่มีไปต่อครับผม เดี๋ยวดูว่าโค้ดแจกกี่โค้ดนะฮะ ปรับภาษาไทยก็ translation นะครับเหมือนเดิม ไปที่แพทนะฮะภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมดู โค้ดก่อนหนึ่งสองสามสามโค้ดนะฮะเกมมันใหม่ครับเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ค่ายนี้ไม่ต้องพูดถึง ถ้าเกมใหม่แจกน้อยเกมเก่าแจกโค้ดเยอะแถมคูปองไม่เป็นหมื่นนะ เออไม่ขี้แตกเลยนะ แค่นี้ก็พอแล้วมีภาษาไทยเนาะ อ่าสำหรับ คนหาเกมเล่น กระป๊อกกระแป๊กเนี่ยไป กอมเกมไปก่อนเนี่ยเพราะว่า ยังไม่มีเกมเลยเปิดตอนนี้ ผมก็เลยจะผ่าพิภพไททันเนี่ยสนุกมากตอนนี้ ยิ่งเล่นยิ่งได้ตัวละครเนี่ย อืมแต่มันก็ตันเวลตาม สไตล์สายฟรีเลยครับ นี่เรียบร้อย อ่ะมีดูโฆษณาด้วยเหรอวะ ไม่ดูอ่ะทำไมอ่ะ เอาไม่ใช่เดี๋ยว auto หรือเปล่า อ๋อปิด effect skill นะฮะอันนี้ <laughs> นึกว่าดูโฆษณาเนี่ย ไม่ต้องปิดนะดูเออตัวช่วงแรกๆไม่ต้องปิดหรอกครับดูตัวละครที่เราต้อง ได้มาใหม่นี่นี่เปิดไปเลย เพื่อความสวยงามแต่พอเราเห็นแล้วก็ปิดไปเลยครับ effect skill ประมาณนี้ไม่ยาก นี่ไปเรื่อยๆครับตัวแจกเรายัง ทำงานได้ดีอยู่นะครับ นี่เจอบอสแล้วนะครับ อ่ะปิดไปเลยแค่นี้พอ อืม ก็ลองเล่นดูนะสาย เกมแนวนี้นะชอบไหมเนี่ยภาษาไทย มีเดี๋ยวคนถามว่าภาษาไทยมีครับพี่นี่แหละมาแล้วนะ นี่ดูจุดแดงๆรับให้หมดเลยนะครับกิจกรรมเพียบไปหมด รางวัลออนลงออนไลน์ นี่ เล่นไม่ยากมีภาษาไทย ได้ตัวม่วงหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โหกัปตันเจ็คสไปโร่นะปืนแม่งใหญ่เท่าอยู่ยิ่งกว่าหัวอีก โอ้มายังไงครับเนี่ย อันนี้ฟรีรับไปครับคูปองเติมเกมนะฮะ หกร้อยสี่สิบแปดหยวนนะเหมือนเดิม ก็ไปเติมได้หมดเลยที่ท่านต้องการนะที่มันให้เติมนะ พอเติมเสร็จก็ เอาของมา ผมเติมให้ดูนะฮะหกร้อยสี่สิบแปดหยวน เออแจกคูปองเติมด้วยนะฮะ ก็เท่ากับเราเป็นสายเติมเลยงานนี้ อยู่ไหนวะโอ้นี่อยู่อยู่ด้านหลังครับ ยิงลูกไฟนะฮะ เอออย่างเงี้ยคือถ้าเติมได้มันจะแจกอย่างเงี้ยครับโอ้หาไม่ยาก บางทีเราก็หาตาเหลือกเลยนะคูปองเติมรับตรงไหนวะ นี่ครับเดี๋ยว นี่น่าจะใช่ อ๋อ ไม่ใช่นะ เรารับมาแล้วไม่เป็นไรหรอก ก็เติมแพ็คเด้งนะครับแพ็คเด้งรายเดือน Battle Pass แล้วก็แพ็คที่มันคุ้มๆนะท่าน เดี๋ยวนะผมดูก่อน เอ่อแพ็กเกจมูลค่านะครับ หกร้อยหยวนกว่านะครับ หกร้อยหยวนกว่าก็เอาตัวนี้เลยไหมล่ะ เนี่ยพอดีเป๊ะเลยหกสี่แปดนะฮะ ที่แจกมาดอกแรก นะ ได้เลย แม่งเอาตัวเทพจอมเวทไปเลยนะครับผม แล้ววันที่สองค่อยเติม รายเดือนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แพ็คเด้งเนี่ยอันนี้ผมล่อไปก่อนแล้ว ดู นะฮะ คูปองเติมนี้เราก็เป็นสายฟรีเติมหนำใจเลยนะ นี่เติมตามผมก็ได้วันแรก กระจุย เก่งไม่เก่งไม่รู้นะแต่ว่าโคตรโหดนะ ใส่ไป อ้าวไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรครับ ได้ไอตัวนี้มาก็โหดแล้วนะฮะ เอานี่ออกไป นี่เทพจอห์นเวฟ มั่วซองเลยนะนี่ <laughs> อุ้ยโจมตีหมู่อย่างนี้เลยครับ ก็ ลองกดคูณหนึ่งแล้วกัน เหลือไหมเนี่ยไม่น่าจะเหลือนะ ผมแม่งใช้คุ้มซะด้วย ไม่ต้องเติมครับที่เหลือมันลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาฟรีพอ เติมแพ็คเดียวผมนี่แหละได้ตัวเทพมาพอแล้วก็ไปดูในกระเป๋านะแจกน่าจะแจกเพียบนะ เออกระเป๋านี่ครับ เอ้า นี่ ใช้ไปอ๋อนี่เพิ่งครับเลือกเอา อันนี้ ตัวกากๆปล่อยไป โอ้ไม่กากนะครับ แท้ด้วยนะท่านหลอด สายแท้งดูดแล้วเดี๋ยวเลือด เออเกมนี้ตัวหลักมัน ตัวม่วงเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เนี่ยรับให้หมดนะของเพียบเลย เอาอันนี้ออกก่อน นี่ ไป โอ้ แจกขนาดนี้ก็สบายสบายเนี่ยคูปองเติมเนี่ย ที่เหลือแล้วก็ไปเติม Battle Pass รายเดือนเอาตอนนี้ ตัวนี้แม่งโหดจัดเลยท่าน เติมเลยตัวนี้เชื่อผมนะ เติมมันเลยเนี่ยคูปองเติมเติมมันเลยตอนนี้ แพ็คเพียบอะตอนนี้ น่าเล่นมากครับแล้วมีลูกน้องด้วยเนาะ ไอ้ลูกน้องไม่ต้องไปสนเดี๋ยวมันก็มีอัพเนี่ย อืม จัดเคมตัวหลักให้เรียบร้อย นี่ขอดู skill ดิ นี่เปิดเลยฮะ อือหือ สุดยอดไม่มีใครต้านได้ตอนนี้ ตอนนี้จะสนุกแล้วก็เพลินแล้วตอนนี้มีภาษาไทยด้วยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีคูปองเติมก็ จะแบ่งเติมก็ได้แต่ผมก็เติมเลยแหละ แพ็คใหญ่เลยหกสี่แปดนะฮะ มีตัวนี้มากระเทพแล้วนะ นี่แล้วก็จะมี ของในตัวเกมแจกอีกนะครับผม โอ้เยอะแยะเล่นสนุก ลองดูนะสายขี้เบื่ออยากเล่นเกม แจกเยอะๆมีภาษาไทยเหมือนเราเป็นสายเติมนะฮะเหมือนเป็นสุลต่านย่อมๆนะทุกวันด้วยนะ มันแจกทุกวันนะครับผมคูปองเติมหกสี่แปดนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับค่ายใหญ่ X เอ็น เกม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสุขสันต์ปีใหม่ทุกท่านด้วยสวัสดีครับผม